ทุกคนครับเวลาที่เราจะไล่สเกลเนี่ยเราจะมักจะพูดถึงสเกลเมเจอร์สเกลไมเนอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมความต่างมันนะครับถ้าเป็นในเรื่องของ feeling โดยรวมเนี่ย <coughs> โทนเสียงของทาง major scale มันจะฟังดูสดใส ก็คือไม่ได้เศร้าสร้อยไม่ได้อะไรมากมายนัก แต่ถ้าเป็น minor เนี่ยมันจะดูหวานหวานหรือไม่ก็คือดูเศร้าดูเหงากว่าซึ้งๆกว่าอะไรทำนองนั้นนะครับนี่ก็คือเป็นโทนเสียงกลิ่นอายโดยรวมแต่นะครับถ้าเป็นการไล่นิ้วลงไปเนี่ย ถ้าเป็น major เราจะนึกถึงการไล่แบบ3โน้ตต่อ1สายอย่างเช่น อันนี้คือ C major นะครับ อันนี้คือ C major นะ แต่ถ้าเป็นนะครับ minor ล่ะ เราก็จะคุ้นชินกับการไล่แบบ2โน้ตต่อ1สายอย่างเช่น A minor เห็นไหม อะไรมันจะง่ายกว่าก็แน่นอนล่ะ2สายมันต้องง่ายกว่าสิเพราะว่ามันเล่นโน้ตน้อยกว่า ครับคิดอย่างนี้ก็ถูกต้อง ดังนั้นนะครับในเมื่อมันไม่มี ระหว่าง3กับ2เนี่ยมันก็จะเห็นผลเห็นชัดเจนเพื่อนๆก็จะเห็นข้อแตกต่างตรงนี้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับไม่ต้องแบบว่ามาอธิบายให้ปวดหัวว่ามีโน้ตนั้นไม่มีโน้ตนี้อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คืออาจจะเป็นเรื่องของทฤษฎีแต่ถ้าเป็นทางปฏิบัติก็คือโอเคละ minor อาจจะดูเหมือนไล่ง่ายกว่านะครับแล้วก็โทนเสียงอารมณ์ ต่างๆเนี่ยก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับว่ามันจะมีความต่างกันอยู่แต่ถามว่ามันเอามาใช้ร่วมกันได้ไหมก็ใช้ได้นะครับอย่าง C major scale เนี่ยนะ ก็ใช้ ร่วมกันกับ A minor ได้ นะครับในขณะที่สเกล A minor ก็เอาไปใช้ใน C major ได้เช่นกันนะแต่ผมอธิบายอย่างนี้ครับ สมมุติว่าถ้านะครับเรา จะคิดทำนองขึ้นมาสักทำนองหนึ่งสมมติเราเอาเป็น minor นะครับแต่ minor เนี่ย A minor ก็เอาของสเกลของ C ไปใช้ได้ โน้ตที่ไม่ได้อยู่ในสเกล A minor ก็คือโน้ต F โน้ต B แต่ตอนโซโล่เนี่ย เราเล่น2โน้ตเข้าไปก็ไม่ใช่เรื่องผิด เช่นประมาณนี้ เห็นไหมนี่คือ F เนี่ย B ได้เหมือนกัน ก็คือเอามาใช้กรณีที่ลดความเลี่ยนความหวานถ้าสมมุติว่าเราไม่เอา F เข้ามาเราไม่เอา B เข้ามาเนี่ยสเกล minor มันก็จะออกประมาณนี้ บางคนจะแซวขำๆว่านี่มันสเกลหมอลำสเกลลูกทุ่งเลยทำนองนั้นนะฮะทีนี้เราเอามาตัดความหวานความเลี่ยนหน่อยก็เอา F เข้าไปเอา B เข้าไป เป็นไงฮะ ทีนี้กรณีของ C major แหละครับ คีย์ C อย่างเงี้ยแต่จะเอาสเกลของ A minor มาใช้ได้ไหมก็คือไม่ต้องใช้ไอ้ตัว F เนี่ย ไม่ต้องใช้เจ้า B เนี่ยก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นประมาณนี้ แต่มันจะดูเหมือนหวานไป มันจะดูไม่ค่อยสดใสเท่ากับ character ที่ผมแจ้งเอาไว้ว่าโอเคถ้าเป็น major เนี่ยมันจะออกดู แบบว่าไม่เศร้าไม่อะไรนะครับค่อนข้างจะสดใส สดชื่นมากกว่าในทำนองนี้ดังนั้นในระหว่างที่ผมจะจบจาก C ไปเนี่ย นี่ก็คือ จบโดยนะครับเอาโน้ตในสเกล A minor มาใช้ แต่ถ้าจบโดยเอาโน้ตในสเกล C มาใช้ เนี่ยเห็นไหม พอมี B เข้ามาเนี่ย มันก็เลยดูไม่ได้หวานเท่าไหร่ดูไม่เลี่ยนเท่าไหร่ แต่ทั้งหมดทั้งปวงที่อธิบายมานี่มันโดยเฉพาะเรื่องของโทนของอารมณ์ของอะไรเนี่ย มันเป็นรสนิยมส่วนตัวในส่วนหนึ่งด้วยนะครับจะมาใช้ตัดสินว่าโอเคมันควรจะหวานมันควรจะเศร้าควรจะซึ้งได้ทั้งหมดมันก็ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นักนะไอ้ตรงนี้มีคำว่ารสนิยมเนี่ยเข้ามานะครับคนที่เขา แต่งร้อยเรียงโน้ตมาเนี่ยอันนั้นก็คือก็ต้องไปหาเอานะครับว่าเขาชอบโน้ตไหนไม่ชอบโน้ตไหนกันแต่ผมแค่อธิบายให้ เข้าใจไม่รู้จะเข้าใจกันไหมเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของทฤษฎีโดยเฉพาะเรื่องของสเกลเนี่ยนะครับมันปวดหัวสำหรับมือใหม่นะ บางทีมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าด้วยทฤษฎีที่มันจะต้องอธิบายเนี่ยมันเลยทำให้ฟังดูปวดหัวบางคนไม่ได้สนใจทฤษฎีด้วยซ้ำนะบางคนก็ที่เล่นเก่งๆนะไปถามเขาเขาบอกว่าเขาขี้เกียจเสียเวลามาอธิบายบอกเขาเถอะว่าให้เขาเล่น A ไม่เนี่ยเขาก็เล่นไปเลยให้เล่น C เขาเล่นไปอันนั้นก็คืออาจจะเป็นในส่วนหนึ่งของพวกที่เก่าเกมแล้วแต่ถ้ามีเวลาจะเรียนรู้ทฤษฎีเพื่อที่จะใช้อธิบายใช้สื่อสารกันได้บ้างถ้ามีเวลาพอก็ศึกษาไว้บ้างนิดๆหน่อยพื้นฐานแต่เน้นปฏิบัติให้มันแจ๋วๆก็พอผมก็ว่าโอเคนะครับนี่คือความต่างของ minor กับ major ยกตัวอย่างเป็น C major scale แล้วก็ A minor scale ลองฝึกกันดูครับ